สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิวกำลังจะมาแพ็คกระเป๋านะคะเพื่อนๆคือหมิวไม่ได้ลงคลิปนานเลยเนาะก็คือหมิวทำงานนะทำงานแบบทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่หกนะคะเป็นวันหยุดนะคะก็แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ ก็ผมยุ่งเลยเพิ่งตื่นมาเพิ่งตื่นนะคะ วันนี้อ่าเขาเรียกอะไรนะเหมือน นอนตั้งแต่เช้าเลยวันหยุดที่ไรคือแบบสลบสลายเลยนะคะนอนนอนนะคะ ก็หมิวนะคะได้วันกลับไทยนะคะ วันที่สิบแปดนะคะ ตอนนี้ก็ยังตอนนี้นะคะก็ยัง อ่าเขาเรียกอะไรนะลุ้นอยู่นะคะว่าจะปิดประเทศก่อนไหมนะคะ ก็กลัวนะ ก็อ่าเขาที่เขาประชุมบอกว่าเออ Test and go ก็คือเขาปิดรับไปแล้วนะคะ คือหมิวนะได้บาร์โค้ดมาแล้วเนาะก็แค่รอบินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยกลัวว่าเขาจะปิดก่อน คือจะไม่ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็กลัวนะคะ ตอนนี้ก็ ลุ้นอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือติดตามข่าวทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแพ็คกระเป๋าแล้วบางส่วนนะคะ ก็ทำงานด้วยไม่ค่อยมีเวลาก็จะแพ็คไอ้ช่วงวันที่เราอ่าหยุดนั่นเองนะ ก็นี่คือจะเอาขนมไปนะคะ <laughs> ขนม พวกลูกอมอะไรเงี้ยเนาะ นี่ ก็ไปกักตัวที่พัทยานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมิวก็จะรีวิวโรงแรมให้ดูอีกทีเนาะว่าโรงแรมอะไรนะคะ ก็จะเริ่มเก็บกระเป๋าพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็จะเอาไปให้เด็กๆที่บ้านนะคะ นี่ไง จะเอาไปให้เด็กน้อย คือเอาไปแจกเสื้อผ้าหมิวเนี่ยแหละ แต่มันเล็กแล้วนะ ตัวเล็กแล้วเนาะ ก็จะเอาไปให้ เพื่อนๆสบายดีไหมคะ คือไม่ได้ลงคลิปนานเลยเนาะ <laughs> หายหน้าหายตานะคะเป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าหมิวทำโอด้วยนะคะ บางวันอะไรเงี้ย เออ ที่ทำโอ เพราะว่าจะกลับไทยร้อนเงินนะคะ ก็คืออยากได้เงินอะไรเงี้ยไป เพราะว่าเราไปอยู่ไทยก็นานหลายเดือนนะคะหมิวไปอยู่ไทยประมาณ สามเดือนนะคะเพื่อนๆคือนานมาก กลับมาฟินแลนด์อีกรอบหนึ่งก็คือเอาสงกรานต์นะคะ ก็จะกลับมาไทยกลับมาฟินแลนด์คืนเนาะ เมื่อวานนะคะ ก็ทำความสะอาดบ้านทั้งวันเลยนะ เพื่อนมิกะก็มาหานะคะ วันนี้หมิวก็เลยทำอาหารให้กินนะ <laughs> จะบอกว่าเราได้เตียงใหม่นะคะ นี่นะจ๊ะเตียงใหม่นะคะ ซื้อมาประมาณ สองพัน ยูโรนะคะ มันลดจากกี่ยูโรไม่รู้กี่กี่พันยูโรไม่รู้ก็คือห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอมิกะตมา สร้างคือองโก สร้างคือ ลดนะคะลดราคาเหลือประมาณ สองพัน ยูโรนะคะ ก็ซื้อมานะคะ ก็ได้หลายเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้แพ็คกระเป๋าคือจะเอาไปสองกระเป๋านะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะ หมิวจะบินฟินแอร์นะคะ เนี่ยยังจัดไม่เสร็จเลยก็จะแพ็คไปอีกเนาะมีอีก อีกกระเป๋าหนึ่งน้ำหนักเกินนะคะ ก็จะเอาออกมาอีกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมี นี่ อันนี้ก็จะเอาไปแจกเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ย ลูกอม กระเป๋านี้นะคะ ได้มาฟรีนะคะ ได้ของขวัญจากปีใหม่จากที่ทำงานนะคะ มิวเลือกเอากระเป๋า เขาจะก็จะมีเสื้อฮูด พวกกระเป๋า พวกจานถ้วยอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะมีแต่มิวเลือกเอาอันนี้เนาะ เห็นไหม ใส่เสื้อผ้า <laughs> เขาส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะ นี่ก็สวยโอเคอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กๆนะคะ เสื้อผ้าที่มิวไม่ใช้ไม่ไม่ใส่แล้วนะคะ ก็จะเอาไปแจกเด็กน้อยวัยรุ่นแถวบ้านนะ ดีนะ อันนี้ชุดชุดนะคะ สั่งมาจากส่วนมากมิวจะสั่งมาจากชีอินนะคะ เห็นไหมเนี่ย ชีอินนะคะ ถูกแล้วก็ไม่แพงด้วยชีอิน อันนี้ชุดว่ายน้ำนะคะ จะบอกว่าอ้วนขึ้นมาก นี่มันก็จะไปดูดไขมัน <laughs> ดูดไขมัน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะแพ็คใส่กระเป๋าเนี่ยแหละ เอาขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีซื้อพวกน้ำหงน้ำหอมอะไรเงี้ยกลับไทยนะคะ ก็จะเอาไว้ในกระเป๋าใหญ่ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเลยแล้วกันเนาะ <laughs> มาจ้า อันนี้เบียร์ <laughs> ดื่ม วันหยุดนะคะ ก็ดื่ม อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็น small talk หรือเปล่า พี่คนไทยในฟินแลนด์นะคะ เขาฝาก ฝากหิ้วนะคะ ไปที่บ้านเนาะ ก็คือเขาให้หมิวประมาณ สิบห้า ยูโรนะคะ หมิว หมิวไม่เคยรับ รับหิ้วนะคะ เขา หมิวก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดราคาเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เออ เขาก็เลยให้ ให้หมิวมา สิบห้า ยูโร หมิวก็โอเค ก็คือพอไปถึงบ้านเนาะ ไปถึงที่ไทยนะคะ พอเรากักตัวเสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ยส่งไป ไปให้ทางครอบครัวเขา เขาจะให้ที่อยู่มาอะไรเงี้ย เออ นี่หมิวไม่แกะหรอก มันก็จะส่งไปให้แบบนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ไปเดินซื้อของ พรุ่งนี้วันศุกร์ก็จะหยุดอีกวันนึง แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เข้ากะบ่ายนะคะ เข้ากะบ่าย ก็จะได้พักผ่อน ตอนแรกวันศุกร์อ่ะ เขามีโอมาเรื่อยๆ คือที่ทำงานหมิวนะคะ เขาก็จะมีโอ อ่า ให้ ให้ไปทำเรื่อยๆเนาะ อะไรเงี้ย บางทีคนขาดเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยมีโอเยอะ ถ้ามีแรงทำก็ทำ แต่หมิวจะเอาเฉพาะวันที่เหมือนสมมติว่าวัน วันนี้หมิวเข้ากะบ่ายอะไรเงี้ย เหมือนเขาตอนเช้านะ เขาให้ไปทำงานหมิวก็จะเอากะเช้าอะไรเงี้ยนะคะ เออ หมิวถ่ายจากกล้องบิวตี้นะคะ หน้าแบบสวยมาก <laughs> แต่ตัวจริงไม่ได้สวยนะ น่าจะมีรอยนะคะ ตอนนี้รอยสิวหมิวนะคะ เริ่มหายแล้ว แต่มันจะมีพวกรอยขี้แมลงวันอะไรเงี้ย เออ มันก็เป็นนานแล้วเนาะ มันไม่หาย คือเป็นตั้งแต่เป็นพันธุกรรมนะคะ มันไม่หายเลย มิกะเพิ่งออกกำลังกาย <laughs> เปิด
Ei halua ampua.
เอกะอ่า อ้าว กิน
And I know love is like the phases of the moon.
<laughs>
Joo, tämä on makea.
หวานนะคะ
Mm.
And I
Ajattelin, mä otan sinulle makea.
อือฮึ
Sinä et tykkää kuivasta.
gave up way too soon. Mm-mm.